มาสอนแม่งไม่ตั้งใจเล่นเนี่ยก่อนดักเด็กอะ
มีอะไรก็เองบอกมีตัวเดียว
I should stand right there.
แล้วเห็นตรงกัน
เงินไม่พอซื้อนั่นไม่บอก
เฮ้ย
ไม่ยำ
พี่แจ๊สสี่คือของจริงบอกให้พี่แจ๊ส
จี
A perfect
สี่กินเลียว
นี่จะซื้อบาทมาหน่อย
position.
พี่แจ๊สสี่คือไปพีไอบอกให้นะถ้ารักแฟร์เวทแตกอีกเป็นเทมอส
Wait, an even better
รอละ
แต่ก็รู้ว่าแตก
ออกตัวแล้วรอ
spot.
ไม่แตกเพราะไม่แตกอยู่แล้ว
ถ้าแตก ถ้าแตกอีกไว้มอส
คำเวิร์คอมเวิร์กตอนนั้นมันไก่ไป
อ่าเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็อะไรเดี๋ยวก็รู้
That's a good spot.
เดี๋ยวก็อะไร
เดี๋ยวก็รู้
หลุด ไปดัน
Covering ground.
ไม่
เลน
ทัน
Warded there, Magnus.
I'm going.
Yes, yes.
By way and way.
เอางี้มันสล็อตเลนหลุดปะเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวข้ายัดให้เอง
That spot there.
ไม่เอาเดี๋ยว
จะคีบไปดีกว่า
ยัดที่คีบเดี๋ยว
ตัวดีไกลให้ได้ทำไงนะ
As must be.
ได้
นับหนึ่ง คอมโบคอมโบ
ไทยสองเท่ากับเวระเบิดระเบิด
ไทยสองเท่ากับเว
Denied. Yield.
โหดีนายสามตัว
โดนไปดีข้าวเก่าข้าวเก่า
My spirit moves.
ถ้าเราไม่ได้โดนดีนายเลเวลสองก่อนค่าเอได้เลย
จะสองอันเนี่ย
Wait, an even better spot.
ตัวไกลเนี่ยเองต้องเอา
อ่า เออเดี๋ยวเอ๊ะดีนายก่อนเดี๋ยว
สองละ
Spot there. My self-knowledge deepens.
มันโดนดีนายตัวไกลรัว
My stones.
ๆน่าลองฟาร์มเรื่อยๆแล้วเราสา
I'm going.
ได้
ใส่มั่วแต่ตัวเอง
That spot there. You should run.
มีหน้า หนึ่งตัว
Set stone in position.
จะเดือดฟาติกแจ๊ส
ไม่ไม่มีค่า
I am harsh, so you may learn.
ว่าผมอยากฆ่าไป
By way and way.
ว่าผมจะเอาเอิญนะพี่แอม
I set my stones.
พี่เก็บรุนบนนะ
Free of coin and life.
โดนเก็บลงหน่อยพี่เก็บลงบน
Yes.
อุ้ย
พี่หลุดอยู่นะลาเคมไม่ก็ผมเห็นนะ
เมาค้าง แต่มิวเมาค้างเมาค้าง
เออ
That spot there.
โดนเมาค้างไปอีก
พี่แอมจะจะมีลูกเล่น
I should stand right there.
บอกขา บอก เดี๋ยวเดินเมาส์ก็อะไรมาค้างเกมเอ้ยมันสแต็กนี่วะต้องไงเนี่ย
ก็สามละ
As must be.
ใช่
เชลนะนะ ได้เจอฟาร์มไปได้เลยไป
My stones alight.
กิ้งเอได้ถ้ามันเข้ามา
ได้ เดี๋ยวไปก่อน
เดี๋ยวเดินออกจากกันนี่ก่อน
ก็กลับมา
เอ้ยอันนี้ได้เลยนะ
อุ้ยเออว่ะ
That's a good spot.
ที่อะไรยำแล้วไม่ได้ดู
เดินเดินเดินถ่ายทีพีนะ ทีพีทีพี
ได้ได้
Submit. To a higher order.
เอออย่าร้อยตัวกันระวังนะกูฆ่าได้กูฆ่าได้
Even better spot.
ขอเอิญกันอยากได้เอิญ ชัด
Exactly so.
ช่วยนะ
ครับดูนึง
ไม่เป็นไรฟาร์มก่อน ตุยไซด์ไปเลยปะ
ขวดกำลังมา
Stand there.
ว่าไงดีวะ
ขวดขวดมาส่ง
ได้เลย เดี๋ยวผมเตะมันไปหาพี่แล้วพี่นั่นได้
นี่มันแก้วาดว่ะมันมีวาดมันน่าจะมีวาด
ผมเตะมันหาพี่แล้วพี่ก็
ได้ได้ได้
skill เข้าป้อม
Covering ground.
พี่บินเก็บบนนะผมเก็บนี่เอง
Ordered advance.
ได้ได้
My spirit moves.
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวยัง
ขอเชื่อหน่อยผมจะวาบน
วาร์ปเลยเดี๋ยวเสิร์ฟให้
Over there.
เออเรฟซิกซิก
Ordered advance.
เยี่ยว่ะเงินเด้งว่ะเงินเด้งว่ะ
แบ เงินเด้งว่ะเงินเด้งว่ะ
Oh, that's a good spot.
เด้งยี่สิบห้าบาทว่ะ
Stacks Magnus.
I set my stones. Here. That spot there. Set in stone.
Ember G P cannot.
I
ที่วาร์ปอยู่ถ้ามันได้อะ
Wait, an even better spot.
แต่เต็มที่ปี
ไม่อยากเสียป้อมวะ
ไม่ไม่เสียไม่เสียพี่มีอยู่ต้องต้องบวกหนึ่ง
A bounty which my matriarch will prize.
ไม่ได้ปะ
มันไม่เอาไม่เอา
Concede.
ทีพีเมตายูส
So light.
Can you bet?
You can bet.
Can you bet?
พี่ได้พี่ได้
I way
Just kill Elsie.
ไม่ไปคอนเน็ก
Yeah.
That's a good spot.
อะไรใดทั้งนั้น
พอใช้ก่อน
ไม่ใช่รีวอร์ดวะ
I'm going. Over there. Perfect location. All paths are one.
มาอยู่มาอยู่
I can bet. อย่าว่ะแบดว่ะจะเป๊ะเต้นว่ะ
พี่ได้ปะ
เอา ยำละ
ไม่ได้ละ
พี่เป็นคนหนักอะเวลสี่
ต้องมีคน
A perfect position.
พี่อยู่อะ
ยังมีวาร์ปมีวา ร์ป
By way and way.
เยี่ยมตายไวไป
โอ้ยเหี้ย
ไม่มีชิว นี่ละ
Here we go. Oh, that's a good spot.
ระยำแบบ
ไม่โดน เมื่อกี้วอยแม่งติดวาล์วไปนะได้ข้ามหมดเลย
That spot there.
แก้ดิตาย
โอเค
ได้บิงตอนสิบนาที
I should stand there. Wait,
แต่ว่าป้อมสองอัน
an even better spot.
เยอะๆจะ
ไม่ค่อยอยากสโมกเลย
My spirit set Of course.
โอ้โห โบคอมมาแล้ว
Exactly so. The flesh is soft,
ไอ้ฝั่งเขาเฮีย
spirit.
เขาจะมาเดิน ไอ้เหี้ย เขาจะเดินอย่าง
As must
แม่งเลย
นั้นทำไมพี่ไม่ได้ใช้
แม่งสปายบิง
ขวดพี่ขวดพี่ขวด
Attack!
ตัวปั๊มตีปั๊มเด้อตัวปั๊มมาตีปั๊มเลย
ขวดขวดขวด
Yield.
เอ็มแบกว่ะเอ็มแบกว่ะ
Looks like Radiant closed the blast doors.
Over there. Yes.
อยู่นั้นหมดเลย
Haste!
Have you helped him?
ไม่หลับ แอล สี่ วะ
ไม่ถึงมั้ง
Should sleep the แอล สี่
Why can you come? We can fight. Why? Why มา Why it's uh, we can fight.
ว้ายว้ายว้าย ว้าย
Rise up this.
บัฟมันพี่บัฟมันบัฟมัน
It's not time yet. Resign your lands.
Killing spree.
Do not focus on
Come, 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 come.
Concede.
เอ้าไอ้เหี้ยพอร์ตตัดสัตว์
Will is set in stone.
Dominating, I guess. Double kill.
ไว้ไว้ go ไว้ go ไว้แค่แค่โซซีพี let's go let's go let's go
Your bottom tower is under attack.
Engage me.
In-depth analysis.
โอ้ยฟอกโอ้ยฟอก
My stones alight.
Killing spree.
All paths are one.
ผัดน้อยแม่งอะไรผัดน้อยแม่งอะไร
จัดมันจัดมันจัด
Ordered advance.
I go back base base base
I go there.
เพียม
บมัน
Exactly so.
มันมีหวานนะจ๊ะ
เอ็มช้า
รอแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวเลย
Oh, that's a good spot.
โอ้ย
โอ้ย
Attack!
จัดเหรอ
<laughs>
Sound strategy.
ไอ้เหี้ย
จ้า
A perfect position.
ไม่ได้แบตเบลพอดีแล้วโดนเซนทอร์
เรียกว่าผิดพยายาม
ไอ้โดน โดนเซนทอร์ไอ้สัส
I should stand there.
ก็หนัก
ในเกมไหวอยู่มั้งตีตายอยู่
I set my stones.
We can camp this spot บอกได้นะตอนนี้มา
ได้ ได้
go go go
Come fight, guys. Get troll.
นี่ไป
Hey, just go grip him.
Oh, that's a good spot.
ขอชิวนะ
I think cannot.
No no can just go just go just
Let's see behind.
แคนแคนแคน
go.
Your bottom tower is under attack.
Warded, warded.
Very nice.
ตีเจอตี
As must be.
เฮียอ้วกกูจะแตกไม่ใช่แต่แรกวะ
Middle tower is under attack.
รอดอ่ะ
Well, they tried.
Is
ไม่ใช่มันก็แค่กริป
Hello, this is Gabe Newell.
แอล ซี ไปก็จบ แล้ว
Thanks for playing Dota two. Double kill.
เออปะเนี่ย
หลอนดีว่ะ
ไม่ไม่ตีอติไปเลยให้จบๆเลยวะ
อันนั้นน่ะสิ
เดี๋ยวเวลาใช้
Is under attack.
I can keep playing top
Can you them?
Come grip, I can grip, I can grip, come, come.
Go on him, go on him, go on him. Just go.
By way and way.
I can T P, I can T P, got travel, got travel, got travel.
Here!
พี่วินพี่วิน
Stand.
Uh, T P, T P.
Yes, I'm under attack.
อุ้ย
หลุดไปไหนพี่แอม
Covering ground.
Go here, go here.
Over there. Exactly so. Purpose with it. Here.
Killing spree.
As must be.
Killing spree.
บอกได้อยู่นะ มีวอลปะ
Is the better?
ไอ้นี่มันไหนนะ
มีมีมี
เฮียคลิปใช่ละ
อะไรไหน
Going.
นั่น
War.
เฮ้ย
A dominating performance. Double kill.
An even better spot.
ไอ้แอมเบอร์ไอ้นี่มันโอ้โหครอบเฮียอะไรวะ
นี่เฮียอะไรวะนะ
Me behind me.
That's a good spot.
No limit, no mana, no mana.
Set in stone. Wiser.
A dominating performance.
ทีพีทีพีทีพี
มันมี บี เค บี อยู่นะ
No B K B.
ดู
Careful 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 ไม่มีมี no บีเค
เอาได้ได้ได้
บี no บี เค บี but can lion Hello mana
I'm going.
เห็นไม่ค่อยมีวะ
Not yet. Paths are one.
กูไป ดีกว่า
เฮ้ยเมื่อกี้มันครอบอะไรวะ
ครอบ บี เค บี ครอบแบบไม่รู้ว่าครอบทำไมเหมือนอยากใช้
My stones are light.
อะ
เครียดอะไม่ได้ใช้
เครียดอะเออ
They have no meta
เก็บไม้สโมกไม้สโมก
มันไม่มี meta บอก ได้อะ
Even better spot. Ordered advance.
We can fight, we can fight.
รวบได้
จบละ
Engage here.
Mega kill.
ถอยไปกันเดี๋ยวเข้ามาใหม่เดี๋ยวเข้ามาใหม่บอกได้บอกได้
They're unstoppable.
That's not there.
Double kill.
ตัวจริงนั่นแหละ
My spirit moves.
ฟอร์มเฟกเฟก
จริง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 
ไอ้เหี้ยจริง
ไม่มีสันเดอร์
ดัด
You are learning the ways of
อุ้ยอุ้ย
Mega kill.
Precisely.
ไปกูไปดีกว่า
By way and way.
อ้าวอ้าวเสียวจังไดนี่ไหวบ่นี่
A perfect position.
มีเมตาปะโอเคแต่ว่าเรามีครอบ
มี
Attack!
ใช่ไหมได้
ได้อยู่
ไอ้กูไปก่อนแล้วกันนะ
I set my stones.
You were a millennial. I play Wicked Sick. Killing spree.
ที่เป็นนักกิ้งไป
Double kill.
Can you fight White? I think we can fight. White, come White.
He no T P, he no T P, he no T P. He no, he no.
White, come White. White.
แม่งไม่มีปัญหา
No T no T P no มันลงมาข้างล่างแล้วมันฟอร์ตับ
เอาเอา
เอาพอตามใครเออะ
เฮียวอยไม่กล้าสู้ไอ้เฮียไม่งั้นชนะละเวยท็อป
ทำไมมานานไม่เคยบอกไอ้เมจิกวอร์ดก็ไม่มีของมันโคตรหนักอะไม่มีแสงกาชาไม่มีเลยเลย
นี่มานาหนักสัตว์เฮียวอยเวย
Just the web no meta just go again.
No meta, guys. Can we force fights? Let's smoke.
เนี่ยเนี่ย
Can can silent I can silent for the B K B someone someone
ไปเลยไปเลย
Kita.
Resign your lands.
Your top tower is under
Yeah, you have the chrono.
I set my stones.
attack. Better get there before the fuse goes.
ฟอยไปกี่เปีย
I set my stone.
ได้มีเฮกอะหรือเอามันตายได้เลยมีเฮก
Under attack.
แฮปเฮ
For it.
ได้ได้
กแฮปเฮก
Well, they
เอามัน
Ordered
will.
มีไอ้นั่นเนี่ย
advance.
ไอ้ แอล ซี
As must be.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย guys guys
All paths.
Magnus, Magnus.
That's it.
That's a good start.
Go for more.
ได้ได้ได้
They're unstoppable. Killing spree.
That's a problem.
Fuck.
If you were a millennial, I'd say wicked sick.
Help! อย่าเอาเอาดาร์กเซียมาสลอดว่ะ
No way
Korea, hey, hey, hey.
Cannot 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 coming.
Yes.
Try hard.
Stand right there. What did you expect?
อ้าวอ้าวเจ้าจังไดนี่ไหวบ่นี่
Go, we go, we go.
แล้วมันเดี๋ยวเชี่ยทำอย่างนั้นได้ยังไงวะ
เฮ้ย
หลุดไปไหนพี่
เอ็ม
เดี๋ยวพี่แม่งรู้
That's a good spot.
Just go.
The high ground, the high ground, we can go now.
My spear.
Own it.
Stones
The enemy's middle tower has fallen. Don't quit now.
There, can I be?
Many things to blow up.
ไหวบ่นี่
There.
Their middle
มอนมาละ
ได้ว่ามา
They smoke, they smoke.
Better spot.
อุ้ยเฮีย
I have buyback, guys. Let's go. I have buyback.
Dominating, I guess.
Set.
Mega kill. Double kill. They're unstoppable. Awesome, there they go.
I should stand right there.
พี่บินจะวิ่งออกฉาก
Killing spree.
เอารีบไป
พี่เป็นพี่แบกพี่เป็นพี่แบก
ไปไหม
อยาก solo queue ที บีหนึ่งรอบว่ะเพื่อ refresher
จบเกมก่อน
จบละ
All paths are one.
The enemy's middle tower has fallen.
Yes, yes, I got this. On a make war.
A dominating performance. Onage.
เอาอย่าเอ้ยค้นพบตัวการละ
ใครเที่ยวอะไรอ่ะ
ขอบทางเหี้ย
เที่ยวไปทำให้ทำให้ทำให้ confidence หายอ่ะ
โคตรโคตรสูญเสียความมั่นใจอ่ะ
เอาถ้า
แล้ว
ถ้าไม่อยากเล่นดักเทคต่อไป
ทีไอทีมาต่ออะไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
มันลืมอ่ะ
โคตรสูญเสียความมั่นใจอ่ะ
ทอยซ่าคุงแล้วก็แล้วก็ ที เอ็น ที แล้วก็ทอยซ่าคุงอ่ะดักเซียแล้วก็ไม่กดอีกเลยแล้วก็ไม่อยากเล่นดักเซียอีกเลย